ทุกท่านคะ ฝนตก ใบไม้ร่วงสวยมากเลยค่ะ โอ้ย ดูสิคะ นู่นนะคะ สวยมาก ว้าว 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 ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ โอ้ย ฝนตกค่ะทุกท่าน นี่กางร่มอยู่นะคะ โอ้ย ดูสิคะ นู่นค่ะ ดูกระรอก ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด งามงาม แต่ทำความสะอาดนี่ โอ้ยเนาะ นะคะ นู่นนะคะ ร่วงข้างทาง